สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับส.ศักดาอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคันที่เราจะดำเนินการไปส่งลูกค้าเนี่ยเรารีวิวไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วนะฮะพอดีหยุดปีใหม่มานะครับก็สัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์แรกนะครับก็คือวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับที่เราจะไปส่งรถกันนะครับซึ่งการทำมาค้าขายของเราเราก็จะมีการรีวิวนะครับรีวิวรถเข้าใหม่แล้วก็ขายเสร็จขายเสร็จแล้วก็เอาไปส่งให้ลูกค้านะครับนั่นคือ step การขายของเราซึ่งวันนี้เองนะครับก็ต้องว่าเป็นอะไรที่ผมเองเนี่ยนะครับในฐานะ คนขายรถเนี่ยนะครับก็ถือว่าประทับใจมากนะครับวันนี้นะครับผมจะไปส่งรถ Isuzu Mu X นะครับให้กับลูกค้านะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับแต่ความพิเศษ เหนืออื่นสิ่งใดนั้นนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนครับ ครับคุณผู้ชมที่เห็นผ่านกล้องไปเมื่อสักครู่ก็คือ Isuzu Mu X เครื่อง สองพันห้าร้อย ตัวท็อปที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งความพิเศษของคันนี้ที่ผมจะไปส่งที่สุรินทร์เนี่ยนะครับผมเองประทับใจลูกค้ามากนะครับคือลูกค้าเนี่ยนะครับก่อนที่จะมัดจำรถกับผมเนี่ยนะครับเป็นช่วงนะครับเป็นช่วงที่กำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับลูกค้าทำงานอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับอยู่ที่ซิดนีย์นะครับคือพูดง่ายๆคืออยู่คนละซีกโลกกับผมอะพูดง่ายๆเลยนะครับอยู่คนละทวีปอยู่คนละซีกโลกเลยนะครับแต่ด้วยเทคโนโลยีนะครับทำให้เราสื่อสารกันติดต่อกันซื้อขายกันผ่าน video conference นะครับผ่าน video call นะครับสามารถตัดสินใจซื้อเลยทันทีนะครับมัดจำจองไว้ก่อนที่จะกลับมาประเทศไทย และที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะครับบินกลับมาจากซิดนีย์นะครับ ลูกค้าไม่ได้แวะที่บ้านเลยนะครับคือหอบกระเป๋าเดินทางเนี่ยลงเครื่องนะครับต่อเครื่องมาลงที่อุบลแล้วก็มาดูรถกับผมเลยแล้วก็พอใจมากนะครับพอใจมากรถสวยจริงตามที่รีวิวรถเดิมจริงตามที่รีวิวนะครับเต็มใจจ่ายเงินสดนะครับเต็มใจจ่ายเงินสดทันทีและพิเศษกว่านั้นเช่นเดิมนะครับทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์สไลด์ออนนะครับบริการจัดส่งถึงที่บ้านนะครับบริการทุกระดับประทับใจวันนี้เราจะเดินทางไปที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์กันไปพร้อมกับทีมงานสไลด์ออนส่งรถแบบ วี ไอ พี ทั่วไทยจัดให้ครับไปดูกัน โอเค พร้อมแล้วไปกันเลยครับ วันนี้มุ่งหน้าสู่สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ Let's go. ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงนะครับบ้านบุผางนะครับ อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ถึงบ้านลูกค้าโดยสวัสดิภาพนะครับ ตอนนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการส่งมอบรถยนต์นะครับ เจ้า Isuzu Mu X สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับจัดสถานที่เตรียมส่งมอบนะครับ ก็ตามนะครับ เวลามีการออกรถใหม่นะครับญาติพี่น้องก็มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ มาแสดงความยินดีด้วยกัน นะครับ หลายๆท่านด้วยกันนะครับ โอเค